เหมียวโอ้ยแมวเหมียวมารอรับหลวงปู่ ปู่มาแล้วครับหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว มาเร็วเข้าบ้านตามมาเร็วลูก ตามมาตามมาเข้าบ้านกันแล้วน้องน้องแมวเด็กวัดโป่งชัย หลวงปู่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วก็มาก็มา เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว มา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  ฮ่าอยู่ในบ้านก็มี อยู่ในบ้านก็มี อยู่ตรงนี้ก็มีมาแล้วมาแล้วปู่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไก่ก็โตกระเตกอะไรกันไก่ ก็ไก่ก็โตกระเตกอะไรกันก็ไก่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาแม่แม่เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านกันแล้ว เข้ามาบ้านแล้วหลวงปู่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเข้ามาในบ้านกันแล้วลูกเด้อ มาแล้วมาแล้ว หมอเหมียวเข้าบ้านกันได้แล้วปู่เอาอาหารมาให้ลูก อาหารเม็ดอร่อยอร่อย อาหารเม็ดกินแม่อาหารเม็ดอร่อยอร่อยวันนี้ ปู่มาช้านิดนึงนะลูกเนาะไปภารกิจหลายที่หลายทางเนาะเมียเนาะ กลับมาช้านิดนึงไม่เป็นไรเนาะ แต่หลวงปู่ก็มา ปู่มานอนอยู่วัดนี่แหละลูกนอนกับลูกๆนี่แหละเนาะ กินอาหารเม็ดไปก่อนลูกนะ อืมอาหาร เม็ดกินดีลูกอาหารเม็ดกินดีมีประโยชน์ มีสารอาหารครบถ้วนทุก ทุกอย่างเพื่อสุขภาพของพวกเราเนาะ กินอาหารเม็ดบ้างอาหารเปียก นิดนึงอาหารเม็ดเยอะๆ กินอาหารข้าวกินอาหารสดด้วยถ้ามี ตอนเช้าหลวงปู่จัดให้เนาะตอนนี้กินอาหารเม็ดไปก่อนนะลูกเนอะ อาหารเม็ดฮะ ครับเหมียวเหมียวกลับปู่กลับแล้วเนาะเดี๋ยวได้กินแล้วก็พักผ่อนใครจะนอนก็นอนได้ลูกนะใครจะ เล่นก็เล่นได้ลูกอาหารเม็ดมีให้ตลอดลูกเนาะ น้องเล็กน้องนม นมเล็กนม ดำขาว น้องเล็กสองอนงอยู่นี่สองอนงแข็งแรงกันแล้ว นี่เด็กๆหายป่วยหายเจ็บเนาะแข็งแรงกันหมดแล้ว พี่ๆไม่มาสนใจแล้วพี่อยู่ข้างนอกนู้น <laughs> บนหลังคาเนาะพี่ๆใหญ่ๆพี่ใหญ่เนาะ กินนอนเลยลูกเนอะ ปู่จะได้ทำภารกิจของปู่นะ ทำกินเสร็จแล้วนอนเลยนะครับเนอะหลวงปู่หลวงปู่ไป อาบน้ำอาบท่าก่อนลูกนะ อาบน้ำท่าเดี๋ยวได้สวดมนต์ลูกเนอะนอนหลับฝันดีลูกนะ